สวัสดีครับพบกับผม it diy นะครับวันนี้จะมาแนะนำการต่อ control พวงมาลัยนะครับผม ไม่มี control พวงมาลัยนะครับผมก็เอาตัวเป็นตัวเสริมของ control พวงมาลัยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มี control พวงมาลัยนะครับผมก็สามารถที่จะหาซื้อมาใส่กันได้นะครับผมเอามาเป็นรุ่นนี้นะครับผม หาซื้อง่ายดีครับผมไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะครับเดี๋ยวจะมาต่อให้ดูกันนะครับผมว่าการต่อจะเป็นยังไงนะครับผม ตรงสายของจอนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ใช้ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ สาย ที่จอนะครับผมที่เป็นปลั๊กเมนนะครับผมมันจะมี ตัว Key1นะครับตัวนี้ นะครับผม เป็น Key1นะครับผมแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเป็น Key2นะครับ ตัวนี้นะครับผม Key2แต่ละรุ่นของจอนะครับผมอาจจะสีสายไฟตรงนี้2เส้นนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ให้ดูตำแหน่งของสายก็ได้ครับ ตัวนี้จะอยู่ Key1นะครับผมเป็นเส้นสีชมพู Key1นะครับผมเป็นเส้นสีชมพูก็ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับผมจากเส้นสีดำมานับมา1 2 3 4นะครับผมตำแหน่งเข้า ปลั๊ก เส้นตำแหน่งที่4นะครับผม แล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นสีเขียวเขียวขาวนะครับ อยู่พลิก สายปลั๊กอีกไปอีกด้านนะครับผม จะอยู่ตำแหน่ง1 2 3นับจากซ้ายนะครับผมตัวนี้1 2 3 4นับจากขวานะครับผมนี่ครับดำแดงน้ำตาลแล้วก็เป็น Key1นะครับ โอเค ถ้าเป็นปลั๊ก16 พินนะครับผมตำแหน่งสายนี้จะเหมือนกันหมดนะครับผม ตำแหน่งสายจะเหมือนกันหมดนะครับก็ ใช้นับตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับผม ถ้าเป็นปลั๊ก16 พินนะครับตัวนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับผมเขียวขาว ก็นับตำแหน่งสายได้เลยนะครับ ถ้าเป็นปลั๊ก16 พินนะครับ โอเคครับผมก็เดี๋ยวอันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างนะครับผมของผมต่อไว้แล้วนะครับผมต่อเข้า Key1 Key2นะครับตัวนี้ จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับ แล้วก็ตัวนี้ติดอยู่ที่พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นตัวส่งสัญญาณเขาก็มี สกรูนะครับผม2ตัวมาให้สำหรับรัดอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ โอเค ตัว รับสัญญาณตัวนี้นะครับ เขาก็ จะมี รายละเอียดการต่อนะครับผม อยู่ที่ด้านหลังนะครับ ก็สีที่มีสายไฟก็มีสีดำสีส้มสีเทาแล้วก็สีแดงนะครับ ตัวสีดำก็ลงกาวนะครับผมต่อเข้ากับกาว ของปลั๊กไปเลยนะครับผมสีดำ ดำต่อดำนะครับ สีแดงให้มาต่อกับสีแดงนะครับ ดำต่อดำแดงต่อแดงนะครับ อย่าไปต่อสีเหลืองนะครับถ้าต่อสีเหลืองมันจะทำงานตลอดนะครับก็ให้ไปต่อดำต่อดำแดงต่อแดงนะครับอันนี้ก็เปิดสวิตช์กุญแจมาก็ ตัว รับสัญญาณนี้ก็จะทำงานนะครับ ต่อไปเป็นอันนี้เขาเขียนไว้นะครับผม Orange Key1 นะครับผม Gray Key2 นะครับ Orange ก็สีส้มนะครับ สีส้มเป็น Key1 นะครับต่อสีชมพูนะครับ แล้วก็ Gray สีเทานะครับผมเป็น Key2 นะครับผมตัวนี้ นี่ครับผม Key2 เมื่อกี้อันนู้นมันเขียวขาวนะครับอันนี้เป็นส้มขาวนะครับ ก็ดูที่แท็กก็ได้นะครับผมหรือจะ ดูตำแหน่งของสายนะครับผมถ้าเกิดมันไม่มีแท็ก ก็ตามที่แนะนำไปนะครับ โอเคนะครับผม ก็ต่อสายไฟนะครับผมก็อันนี้ก็ใช้ไฟเลี้ยงจาก จอนะครับผมก็มาเข้านี้เดี๋ยวผมจะ เสียบให้ดูนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะตั้งค่าให้ดูไปเลยแล้วกันนะครับ การทำงานนะครับผมมันจะมีไฟบอกสถานะนะครับผมเป็นสีแดงนะครับตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ สายไฟมันบังหน่อยนะครับ มันจะมีสีแดงอยู่เป็นไฟ LED นะครับผม ก็คือถ้าต่อถูกมันก็จะเป็นไฟ LED อย่างนี้นะครับผมสีแดงขึ้นมานะครับ โอเค ตัวนี้นะครับผม มันจะมี เป็นพลาสติกนะครับผม แล้วก็มันจะมีเป็นถ่านก้อนวงกลมนะครับผมในนี้นะครับผมต้องดึงพลาสติกที่ถ่านออกก่อนนะครับผมมันป้องกัน ไม่ให้ถ่านหมดนะครับผมก็เลยใส่พลาสติกไว้ก็แกะ ด้านหลังนี้ออกมานะครับผม อันนี้ผมแสดงการต่อสายเฉยๆนะครับผม ไม่ได้ รีวิวสินค้านะครับผม การตั้งค่าปุ่มนะครับผมก็ให้เข้าไปที่แอปนะครับผมแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะครับ เลื่อนลงไปที่ตั้งค่าจากโรงงานนะครับ password รุ่นนี้1234ครับ จากนั้นก็ไปที่ การเรียนรู้ควบคุมปาร์ตี้นะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้สัญลักษณ์ก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ ก็การตั้งค่านะครับผมก็เดี๋ยวให้กด ล้างไปก่อนนะครับ ตกลง โอเค ต่อไป มาที่ตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็เอาตามไปนี้ไปเลยนะครับผมเขาก็มีอันนี้โหมดนะครับแหล่งจ่ายไฟ แล้วก็มีปิดเสียง เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็กดอันนี้ไปก่อนนะครับผมมันมีมิวนะครับเราดูตามนี้นะครับผม มันมีมิวนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นคลิกสั้นนะครับ ที่ตรงนี้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์สีเขียวอยู่นะครับผมเป็นคลิกสั้น แล้วก็กดตัวนี้ ครับผมกดแช่นะครับผม มันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง จากนั้นก็ ตัวนี้จะเป็น ปุ่มถัดไปนะครับผม ถัดไปไหนถัดไปหนา สแกนขึ้น ตัวนี้นะครับผมสแกนขึ้น แล้วกดแช่ มันจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ตัวนี้สแกนลงนะครับ กดตัวนี้ โอเคต่อไปเป็น เสียงลดเสียงนะครับผมลดเสียง กดแช่โอเค แล้วก็เป็นเพิ่มเสียงนะครับ โอเค รับโทรศัพท์ เดี๋ยวนะครับดูก่อนรับโทรศัพท์มีไหมเอ่ย นี่ผมทำผิดนะครับผม เดี๋ยวผมแก้ใหม่นะครับ อันนี้มันเป็นเพลงก่อนหน้านะครับผมเพลงก่อนหน้านี่ต้องเป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็เพลงถัดไปก็เป็นตัว อันนี้เพลงถัดไป โอเคนะครับผมแล้วก็โทรศัพท์ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์อันนี้รับโทรศัพท์นะครับอันนี้นะครับ โอเคครับผม อันนี้คือเราทำเสร็จไปแล้วนะครับผมก็คือครบทุกปุ่มตรงนี้นะครับผม ในแบบ คลิกสั้นนะครับผมต่อไปผมจะลองทำเป็นคลิกยาวดูนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับผมคลิกยาว สีเขียวมันก็จะไปเป็น ตัวขีดยาวๆนะครับผมตรงนี้เปลี่ยนเป็นขีดยาวๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยไอ้ปุ่มเนี้ยครับผมเราจะใช้ให้ปุ่มที่มีอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทำเป็น2หน้าที่ หมายความว่าไอ้ปุ่มมิวเนี่ยครับผมมันจะทำปิดเสียงของจอนะครับผมให้เป็นอีกหน้าที่หนึ่งก็ได้นะครับก็สมมุติว่าผมเอาเป็น ปุ่มมิวนี่นะครับผมเป็นของวิทยุนะครับผมก็กดวิทยุไป แล้วก็กดมาที่ปุ่มมิวนี่ครับ กดแช่ ไอ้ตรงนี้นะครับผมมันก็จะไปเป็นขีดยาวนะครับผม ตัวนี้ ก่อนหน้านี้เราเซตให้มันเป็น ขีดสั้นนะครับผม ขีดสั้นขีดยาวต่างกันยังไงนะครับผม ขีดสั้นหมายถึงเรากดครั้งหนึ่ง ถ้าปุ่มนี้นะครับผมเราเมื่อกี้ผมตั้งไว้เป็น2หน้าที่นะครับ ก็คือกดครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นปุ่ม ปิดเสียงแล้วก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นกดยาวปุ่มนี้เหมือนกันนะครับผมกดยาวประมาณ 2-3 วินาทีนะครับ มันจะไปเปิดวิทยุแทนนะครับผมเดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่มีบอกว่าเรา ทำหน้าที่อะไรนะครับ เราต้องจำไว้เองนะครับผม แล้วก็ ผมเอาเป็น นำทางนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นปุ่ม โทรศัพท์แล้วกันนะครับผมนำทาง โอเค เดี๋ยวผมจำไม่ได้ นะครับผมขอตั้งไว้แค่นี้นะครับผมเสร็จแล้วเรากดบันทึกไปนะครับ มันก็จะออกมานะครับแล้วก็กดออกไปนะครับ ทีนี้เราลองทดสอบดูนะครับ นี่ปิดเสียงนะครับ เมื่อกี้แต่ตัวนี้เมื่อกี้ ตั้งไว้เป็นวิทยุนะครับผมกดแช่ มันมีเรียกวิทยุมานะครับ แล้วก็ ปุ่มกลับอ๋ออันนี้เป็นเลื่อน ช่องของวิทยุนะครับ เดี๋ยวผมกดออกไปก่อน แล้วก็ปุ่มนี้นะครับผมกดไว้เป็นรับโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับผมมันก็จะมาตรง เป็นบลูทูธนะครับผม ที่ ถ้าเกิดว่าเราต่อเชื่อมบลูทูธไว้นะครับผมมันก็สามารถที่จะรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็ อีกหน้าที่หนึ่งของปุ่มนี้นะครับผมก็เมื่อกี้เป็น อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นำทางไหม ก็กดแช่นะครับ ครับผมมันจะมาตรงนี้นะครับผมการตั้งค่า Navigator นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่เปิด GPS นะครับ เอาเป็นว่าอันเนี้ย มัน คร่าวๆนะครับผม ก็ตั้งค่าคร่าวๆนะครับผมเพิ่มเสียง ลดเสียง อันนี้ Next เป็น เลื่อนช่องนะครับ ทีนี้ก็ถอยกลับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นการตั้งค่าคร่าวๆนะครับผมแสดงให้ดูว่าการต่อปุ่ม การต่อสายของปุ่มพวงมาลัยนะครับผมต่อยังไงนะครับ ให้เข้าสายตรงนี้ถูกนะครับผมก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มคลิกสั้นคลิกยาวนะครับ ก็โอเคครับผม หากว่าใครต้องการที่จะให้ทาง itdiy แนะนำการใช้งานฟังก์ชันไหนนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับผม กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม กด Subscribe ด้วย ขอบคุณมากครับ